โอเค แล้วคุณผู้ชมชอบบอกนะฮะทำไมเวลาที่เรากินอาหาร seafood เนี่ยนะฮะ ทำไมไม่ใช้น้ำจิ้ม seafood นะฮะใช่ไหมฮะรู้แล้วครับ ขอบคุณครับผู้กำกับครับ นี่ครับ น้ำจิ้ม seafood มาจากประเทศไทยครับ
どうもおはようございますสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณสัมผัสได้ แล้วต้องร้องว่าสุโกยและในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในจังหวัดที่มีมุมน่ารักน่ารักของสถานที่และผู้คนที่แฝงไปด้วยเสน่ห์อย่างมากมาย จนคุณอดใจไม่ได้ที่จะต้องหลงรัก ขอเชิญทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชิบะค่ะ สนับสนุนโดย Chiba Prefecture
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับฮิโร่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดชิบะนะครับกำลังขับรถอยู่ที่แถว ริมทะเลนะครับแถวนี้เรียกว่า คาโมกาวะนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะแนะนำすごいชิบะใช้แบบ รถบ้าน นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่รายการสุโก้ยเจแปนได้นำเสนอเรื่องการท่องเที่ยวแบบ camping car กันไปแล้วนะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจคุณผู้ชมเป็นอย่างมาก วันนี้รายการสุโก้ยเจแปนนะคะ จึงจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบ camping car กันต่อค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวนี้นะคะ บางครั้งนะคะ จุดที่มีเสน่ห์มากที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องราวระหว่างทางนี่แหละนะคะ คุณผู้ชม เห็นคุณยายปั่นจักรยานแบบนี้แล้วนะคะทำให้รู้ทันทีเลยนะคะว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังแข็งแรงมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวแบบ camping car ขับรถไปชมวิวไปนะคะ ดูวิถีชีวิตของผู้คนไปก็ฟินไปอีกแบบนะคะ คุณผู้ชม
โอเควันนี้อากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับ เวลาแบบนี้ผมคิดถึง คาเฟ่ ไปร้านกาแฟดีกว่าทางนี้ครับ
เช้าๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องดื่มกาแฟให้ความสดชื่นกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชม และร้านกาแฟที่ฮิโรซังพามานี้นะคะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาทีเดียว ร้านกาแฟนี้นะคะมีชื่อว่าคาเฟ่เอโดมงสึนะคะ ความพิเศษของร้านกาแฟนี้ก็คือตัวโครงสร้างบ้านนะคะ เป็นบ้านเก่าสไตล์กัชโชนะคะ ที่ยกย้ายมาจากชิราคาวาโกะ บ้านหลังนี้นะคะมีอายุถึง 235 ปี อากิให้ข้อมูลคุณผู้ชมไว้สักนิดดีกว่านะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาต้องการจะอนุรักษ์บ้านโบราณแบบนี้เอาไว้ ทางรัฐบาลจึงให้โอกาสชาวญี่ปุ่น สามารถเป็นเจ้าของบ้านโบราณ และสามารถนำมาดูแลเองได้ แต่กว่าจะได้มาก็ต้องมีขั้นตอนการพิจารณากันเยอะพอสมควรเลยละค่ะ
เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชม บรรยากาศ ญี่ปุ่นนะครับ ที่นี่นะครับ ร้านคาเฟ่นะครับคาเฟ่เอโดมอสนะครับผมเมื่อกี้นะครับสั่งคาเฟ่ไปแล้วนะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับลองชิมดูครับ
ความพิเศษของร้านกาแฟคาเฟ่เอโดมงสึแห่งนี้นะคะ คอกาแฟห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะเมล็ดของกาแฟของร้านนี้นะคะ รวบรวมมาจากเมล็ดกาแฟพันธุ์ดีเกือบทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ คลาสสิกสุดๆเชียวค่ะ ส่วนเรื่องรสชาตินั้นอากิบอกคำเดียวว่า คอกาแฟมีฟินค่ะ
こんにちは。
こんにちは。あ、ラテできました。
すみません、オーナーの方ですか。
はい。こんにちは。
はじめまして。
青山です。
青山さん、
はい。
わざわざありがとうございます。
いいえ。
なんか素敵ですよね、ここ。
ありがとうございます。
これどういう生い立ちがあるんですか、こういうカフェを作るまでに。
あ、311
うん。
の、地震の時の津波で、
ええ。
この町も、やはりお客様が
うん。うん。
いなくなってしまったんですね。
うん。
で、何かお手伝いできないかなって町おこしで。
うん。うん。ええ、ええ、ええ。
で、この空き家がありまして、
たまたま空いてたんですか。
はい、飛騨高山から移築して、もう230年になるんですけど、
うん。230年。
はい。
230ปีนะครับบ้านนี้そうですか。
で、コーヒーをここで始めて、
ええ。ええ。
一杯のコーヒーでも
うん。
皆さん来ていただければなということで、
ええ、なるほど。
まあ、世界中の豆を今取り揃えて、はい、やっております。
そうですか。じゃあ今度じゃあタイの豆をぜひ
そうなんですよ。ぜひ、ぜひぜひ。
入れていただいて、คงมา <laughs> คงกาแฟเหมือนไทยด้วยเนาะอืมน่าจะเอามาให้นะเดี๋ยวส่งไปให้ดีกว่าはい、わかりました。
あ、
ありがとうございます。
まあ、ごゆっくりしていってください。はい。
はい、ありがとうございます。
はい。ありがとうございます。
いただきます。น่ารักมากเลยนะครับ เจ้าคนนะครับ เอายามาสั่งครับいただきます。โอ้まろやかまろやかภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยว่ามันนุ่มรสชาติอะคือนมอะนะนมอะหอมนมด้วยมีกาแฟกินกาแฟเข้ามาปึ๊บรสชาติมาโรยากาโอ้ยเชี่ย
นอกจากเรื่องกาแฟที่สุโก้ยแล้วนะคะ บรรยากาศในร้านนี่ก็เกินบรรยายจริงๆค่ะ นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนทุกคนนะคะ จะได้ดื่มกาแฟหอมๆในบรรยากาศร้านแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ ชั้น2ของร้านนะคะยังมีแกลเลอรี่รูปภาพนะคะ และข้าวของเครื่องใช้แบบโบราณให้ชมมากมายค่ะ
はい、いただきます。ありがとうございます。น่ารักมากครับ เนี่ยคาเฟ่ใส่แบบนี้เลย คาเฟ่เย็นนะครับ คาเฟ่เย็น แล้วก็ มีส้มด้วย <laughs> แบบนี้ด้วยเหรอ มันได้มีแบบไม่เคยเห็นเนาะ ลองดูนะครับสำหรับผมก็แปลกตา เนี่ยสังเกตสิครับ อันนี้น้ำแข็งนะ แต่เขาใช้คาเฟ่ครับ ใช้เวลาแค่ไหนก็ รสชาติเข้มข้นเหมือนเดิม โอ้ รสชาติ ครั้งแรกในชีวิต แต่รู้ว่ากาแฟแล้วก็มี ส้มมาเข้ากันนะ แล้วก็ทำให้ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเย็นๆเนี่ยทำให้กาแฟมันกลิ่นแรงนะแรงขึ้น
ได้ดื่มกาแฟแล้วนะคะ พักสักครู่ช่วงหน้าฮิโรซังจะพาไปกินแบบฟินทั้งรสชาติและประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ สนับสนุนโดย www.sugoijp.com หลังจากได้ดื่มกาแฟกันจนสดชื่นกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ มาเที่ยวญี่ปุ่นแบบ Camping Car แบบนี้สะดวกมากๆเลยนะคะ จะมีกระเป๋าเดินทางมากี่ใบ จะซื้อของฝากเยอะแค่ไหน เราก็เก็บไว้ในรถได้สบายเลยค่ะ รถแบบนี้นะคะ ขับไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ทำตามกฎจราจรของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็จะคล้ายๆกับเมืองไทยค่ะ ทำการบ้านเรื่องกฎจราจร และวางแผนการเดินทางให้ดี อากิรับประกันว่าสนุกแน่นอนค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชม หลังจากขับรถชมวิวกันไปเพลินๆ ตอนนี้นะคะ ได้เวลามื้อกลางวันแล้วค่ะ หิวแล้วก็แวะสิคะ รออะไร
โอ้ยอากาศดีมาก แต่ กินข้าวได้ที่ไหนนะ อันนี้เหรอ เฮ้ มันโคสั้นอยู่นี่นะ แต่ได้ยินเสียงนะคุณผู้ชมได้ไหมครับ วุ่นวายกันอยู่ ร้านนี้นะครับ ชื่อว่าอิโซปินะครับโอ้ยได้ยินเสียงไหมครับ ไม่ใช่โคสั้นนะครับ คืนนี้แหละครับเป็นร้านบาร์บีคิวครับ 盛り上がってますか？こんにちは。 <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับあら、すんごいこれ。こんなでかいから焼いてるんですか？すごい。皆さんどこから来たんですか？横浜。僕も横浜ですよ。中山。中山近い。どこ？おい、マジ横浜にバンディオからเลยโอ้โหโอ้ยเย้こんにちは。楽しそうですね。楽しそうですね。皆さん。皆さんどこからいらっしゃったんですか？地元ですか？あ、まじは千葉。はい。ボランティアでやって、はい。あ、そうなんですか。ああ、車椅子で行くダンス。อ๋อเขาเหมือนกับมันช่วยคนแก่นะให้สนุกสนานนะฮะสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> すごいジャパンっていう番組なんで見てくださいね。すごいジャパン。すごいジャパンです。すいません。
知ってます。
<laughs> 知ってますか？
テレビで見たことあります。
本当ですか？
紹介されてる。あ、
どうも佐野ひろです。すごいジャパン。
コンリー、コンリー。
はい。はい、コンリ。
いい男ってコンリーじゃなかったですよ。
ロー、ロー、
コンロー、
コンロー。
コンロー。
ขอบคุณครับ <laughs> ありがとうございます。ちょっとお探しします。すいません。เอ้ยเขารู้จักすごいジャパンด้วยเหรอภูมิใจภูมิใจすいません。
แม่ร้านนี้นะคะ สงสัยจะเป็นร้านยอดฮิตจริง ๆ ค่ะ มองจากด้านหน้าไม่คิดว่าลูกค้าจะเยอะขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยมีทั้งลูกค้ารุ่นเล็กนะคะ รุ่นใหญ่นะคะ ทุกคนดูมีความสุขกับการปิ้งบาร์บีคิวจริง ๆ เลยนะคะเนี่ยความพิเศษของร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ชาวประมงมาเปิดเองค่ะ ช่วงกลางคืน ชาวประมงก็จะออกไปหาอาหารทะเลสดๆมา ส่วนกลางวันนะคะ ก็มาเปิดร้านทำบาร์บีคิวสดๆให้รับประทานกันแบบนี้นะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมครับ จังหวัดชิบะนะครับมีชื่อเสียงเรื่องกุ้งอิเซะนะครับ สดๆเลยนะครับ วันนี้ก็เจ็บ อย่ากดเน้นๆขนาดนี้ดิありがとうございますขอบคุณครับช็อก <laughs> คุณผู้ชมอย่างนี้นะคะก็คือ อันนี้นะครับเซตอาหาร seafood อาหารทะเลนะครับ ก็คือมีเขียนที่มา500เยนก็คือมีพร้อมด้วยปลาหมึกจากจังหวัดชิบะนะครับ แล้วก็กุ้งอิเซะจากจังหวัดชิบะนะครับหอยนะหอยสองแบบแล้วก็มีซอสเซจนะครับ ยังไงย่างดีกว่า <laughs> อันนี้ทำอะไรนะครับผมไม่ใช่อะครับคุณผู้ชมอย่าเล่นฮิโร่อย่าเล่นสิครับรายการมีแค่คุณชมเองโอเค <laughs> ครับผู้ใจทำอาหารยังไงผมให้ดูครับผู้ใจนะครับทำอาหารอย่างนี้นี่ <laughs> อันนี้นะคุณสดมากครับคุณสดมากครับนะฮะก็อย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วก็หอยอย่างนี้ครับ แค่อันนี้สไตล์ญี่ปุ่นนะครับอย่างนี้เลย แล้วก็ซอสเซจนี่นะครับ
ในเซตที่ฮิโรซังสั่งมานี้นะคะ ราคาเพียง 1,500 เยนต่อคนเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ เซตแบบนี้นะคะ ถ้ากินที่โตเกียวราคาเกือบ 5,000 เยนเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็กางไก่นี้นะฮะใช้อันนี้แหละคุณผู้ชมอันนี้เลย โอเค เหมือนอาหารผู้ชายเท่ๆเลย <laughs> ว้า いただきますขอรับประทานครับ น้ำจิ้ม seafood กับปลาหมึกชิบะเข้ากันไหมนะ ชิมเลย อร่อยฝุดๆอร่อยฝุดๆเลย
แหม่ฮิโรซังของเรานะคะ กินบาร์บีคิวยั่วกันขนาดนี้ แถมยังพกน้ำจิ้ม seafood ไปอีกนะคะ โอ้โหสงสัยพอจบรายการอากิคงต้องขอไปตลาดซื้ออาหารทะเลมาปิ้งย่างบ้างแล้วล่ะค่ะเนี่ย
น้ำจิ้ม seafood นะฮะ โอ้ ปุริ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  เด้นเด้นในปาก <laughs> เด้นเด้นในปากครับหอมมากเลย มีน้ำจิ้ม seafood อ่ะ ให้วัยรุ่นกินแล้ว
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องทำการแบ่งปันสูตรน้ำจิ้ม seafood แบบไทยๆ ให้ชาวญี่ปุ่นได้ลองชิมดูบ้างนะคะน้องๆกลุ่มนี้จะไหวไหมเนาะมาคอยเอาใจช่วยนะคะคุณผู้ชม
こんにちは。タイのこれでなんか食べてみてください。じゃあ、イカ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 、はい、はい、みんなでみんなで、はい。シーフードソースです、タイの。はい、皆さん、切って切って切って。はい、皆さん、はい。すごいジャパンで出ます。すごいジャパンで出ます。はい。はい、みんな、はい。3、2、1、はい。 <laughs> 嘘。 <laughs> うまいでしょ。うまいでしょ。 <laughs> タイ語でペッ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 。 <laughs> มาจากโยโกฮาม่าเนี่ยครับทุกคนหน้าดีหมดเลยครับ
คุณผู้ชมคะนี่แหละนะคะ เป็นเสน่ห์ของร้านสไตล์บ้านๆที่รายการเราเลือกสรรนำเสนอให้ได้ชมกัน นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของการขับรถ Camping Car ท่องเที่ยว
美味しいな。
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ พักความเผ็ดไว้สักครู่นะคะ ช่วงหน้าฮิโรซังจะพาไปพบกับสาวน้อยคนหนึ่งจะน่ารักสดใสและมาสร้างสีสันให้ฮิโรซังและสุโก้ยเจแปนขนาดไหน
กินมิโซะซุปแล้วก็ข้าว
พักสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย www.sugoijp.com
อ๋อวันนี้นะคุณผู้ชมพอดี เพื่อนโทรมาว่า มาฝากลูกดูแลวันนี้ครับก็เลย ผมต้องมารับที่นี่ครับเขาบอกแถวนี้นะ เอ๊ะผมบอกว่าทำงานอยู่นะแต่เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรแหละฝากดู ตรงนี้แหละโอเค โอ้ย ตรงนี้เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กน้อย เดี๋ยวลงมาถามเนี่ยเด็กน้อยเนี่ย มิจัง มินามิจัง มินามิจัง大きくなったね。สวัสดีครับสวัสดีครับมินามิจัง覚えてる？ <laughs> 何これガチャポン？いいね。お父さんが今日ね、ヒロさんに、みっちゃんがね、お父さん忙しいからみっちゃんと遊んでってって言われたの今日。そうだから今日ヒロさんが車でみっちゃんを遊びに連れてってあげるのだってお父さんが言ってたよさっき。
うん。
行く？ <laughs> オッケー行こう。 <laughs> オッケー。じゃあみっちゃんこっちから乗って、こっちから。
うん。
はいはいはい。みっちゃんの
二つ。
遊び行きたいとこ連れて、みっちゃんこっちからいいよ、こっち。あ、こっちこっち、みっちゃんこっち、こっち、こっち。はい。ちょっと車大きいからさ。よいしょ。はい。はい。はい。みっちゃんちょっと待ってね。よし。
เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เราได้พบกับสาวน้อยมินามิจังกันแล้วนะคะ มินามิจังเป็นเด็กน้อยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวของเพื่อนฮิโรซังนั่นเองนะคะ วันนี้ฮิโรซังของเราจะทำภารกิจดูแลมินามิจังไหวไหมเนาะคุณผู้ชมเอาใจช่วยด้วยนะคะ
みっちゃん今何歳になりましたか？
え？
今何歳になった？
今4歳。
4歳？เคยไปกรุงเทพบางกอก
パパがこの前バンコク行ってた。
อ๋อบางกอก行ったの。
うん。
みっちゃん何食べるの好き？
ご飯と卵焼き。
<laughs> ไข่เจียว <laughs> 卵焼きね。今日さ、
うん。
どこ行きたい？
水族館行きたい。
あ
行ったことないけど。
あ、あ、本当。
うん。
やっぱり aquarium。aquarium ね、やっぱりね。
うん。
3、2、1。大きな
この
この古時計、
古時計、おじいさんの
おじいさんの
時計。
時計。
かもめのすえさ。
もうちょっと大きい声で言ってね。
白い白い夏白い服、波にチャプチャプ浮かんでる。
Hey!
これしか歌えない。
<laughs> ได้แค่นี้か。オッケー。น่ารักดีうまいじゃん。
ขับรถกันไปคุยกันไปร้องเพลงกันไปนะคะน่ารักมุ้งมิ้งเชียวนะคะอากิคิดว่านะคะบางทีการที่เราได้พูดคุยกับเด็กน้อยนะคะเราก็แอบได้รับพลังความสดใสและมุมมองในแบบเด็กๆที่ทำให้เราต้องยิ้มออกมาหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ
みーちゃん、タイ語で1から10までタイ語で言えますか？どうぞ。1、2、
2、3、
3。
4、5、6、7、8、9、10。
イエーイ。うまいうまいうまい。
เอาสิพี่ฮิโร่จะให้ทำอะไรมินามิจังก็ทำได้หมดเลยนะคะท่อง1ถึง10เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะอากิว่ามินามิจังพูดชัดกว่าฮิโร่ซังอีกนะล้อเล่นนะฮิโร่ซัง
โอ้みーちゃんとヒロさんね、どっちがかっこいい？
パパとヒロさんがかっこいい。
ヒロさんかっこいい。
パパとヒロさんかっこいい。
パパもかっこいいよな。โอ้กับฮิโรซังอะคนไหนโลกว่าขนาดเขาบอกว่าสองคนหล่อมากตั้งแต่เมื่อไหร่ผู้ใหญ่ขึ้นขนาดนี้มิจัง
ครอบครัวชาวญี่ปุ่นปกติแล้วนะคะชอบแคมปิ้งกันมากเลยนะคะการใช้รถแคมปิ้งท่องเที่ยวแบบนี้นะคะก็เริ่มได้รับความนิยมในหมู่ชาวญี่ปุ่นนะคะข้อดีของการมา Camping Car แบบครอบครัวก็น่าจะทำให้ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นได้พูดคุยกันมากขึ้นคล้ายๆมินามิจังกับฮิโร่ซังตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ
どうぞみっちゃん。เจ้าอิงครับเชิญครับเฮ้ยよいしょ、着いたー。オッケー。オッケー。
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางที่คาโมงาวะซีเวิลด์ในจังหวัดชิบะกันแล้วนะคะ ที่คาโมงาวะซีเวิลด์ที่นี่นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลที่ตั้งอยู่ติดกับริมทะเลเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ มีการแสดงโชว์มากมาย เหมาะกับผู้คนทุกเพศทุกวัย เด็กผู้ใหญ่ หรือว่ามากันเป็นครอบครัวก็เหมาะสมมากค่ะ
まだいた、まだいる。
上にほら、上にいるよ。うわ、来た、目の前。 <laughs> 面白いね。
見えなかったね。
見えなかったね。また来た、また来た。上、上、上、上。うわ、でっかい、これ。
あ、何ですかこれは。
なんで回るんだよ、このペンギン。
なんで回るんだろう、このペンギンね。
ペンギンはね、冷たいとね、氷食べちゃうんだよ。
氷食べちゃうの？
うん。
冷たいところが好きなんじゃないの？ペンギン。
うん。
氷食べないでしょ。あ、来た。
ペンギン。うん、うん、あっち行っちゃった。あっち行っちゃったじゃん。
行っちゃったね。
うん。
และสถานที่ที่ฮิโรซังพามินามิจังมาดูก็คือการแสดงโชว์จากวาฬเพชฌฆาต จุดเด่นของที่นี่ก็คือบ่อน้ำที่ใช้ในการแสดงโชว์จะอยู่ติดริมทะเลนะคะ เมื่อเรานั่งมองโชว์ก็จะเหมือนกับว่าเราดูโชว์จากทะเลจริงๆเลยค่ะ แหมดูฮิโรซังกับมินามิจังมีความสุขกันมากๆเลยนะคะ
さっきのね、イルカはね、
うん。うん。
アイエルのね、
あ、
イルカだったんだよ。
あ、本当？そうなんだ。うおーうお
ตอนนี้นะคะทุกคนสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าฮิโรซังกับมินามิจังใส่เสื้อกันฝนกันทำไม
どうですか、
ฝนก็ไม่ได้ตกสักหน่อยนะคะ ไปชมภาพกันค่ะ
見て見て見て。うおー、うわ、見た。
うん。
何今の。
うん。
見た。
うん。もう一回来るよ。
あ、青い。 <laughs> 嘘。มาแล้วめっちゃ
なんでめっちゃ濡れるんだよ。
ごめん、ちょっと濡れたね、顔がね。
นี่ถือเป็นโชว์ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะเมื่อเจ้าวาฬกระโดดขึ้นและกระแทกตัวลงมาสู่พื้นน้ำนะคะ ทำให้น้ำกระเด็นโดนนักท่องเที่ยว แม้เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจได้ไม่รู้ลืมจริงๆค่ะ สุโกยมากๆเลยนะคะ ความสุโกยยังไม่หมดเท่านี้นะคะ สถานที่ต่อไปเราจะมาชมโชว์จากแมวน้ำค่ะแมวน้ำที่นี่จะพิเศษอย่างไร
ありがとうございました。すいませんね。
เชิญรับชมค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่ารอยยิ้มของเจ้าแมวน้ำนี่สร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้เราได้อย่างมากมายเลยทีเดียว ฮิโรซังของเราถึงขั้นต้องลงไปนอนขำจนท้องแข็งกันเลยทีเดียวนะคะ
はい、みーちゃん、いくよ、写真撮るよ。せーの、笑ってね。はい、はい。
เมื่อกี้มิจังบอกว่านะฮะเมื่อกี้เขายิ้มนะฮะ น้ำลายเข้ามาครับ กลับบ้าน เฮ้ยสุด อะไรได้สาบายบายมิจังบายบาย
ที่คาโมงาวะซีเวิลด์นะคะ เปิดบริการทุกวัน อากิขอบอกเลยนะคะว่าต้องหาโอกาสมาชมให้ได้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ถือได้ว่าฮิโรซังดูแลมินามิจังได้เป็นอย่างดี ตอนนี้ก็ได้เวลาที่มินามิจังต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก่อนกลับแวะไปเดินชมวิวชิลๆตอนพระอาทิตย์ตกดินก็ฟินไปอีกแบบนะคะคุณผู้ชม
พอแล้ว <laughs> นิดหน่อย อืม <laughs> 楽しかったね。
ああ。
พวกมาหลับแล้วมิจัง
楽しかったの。
<laughs>
ヒロさん来た。
これあげる、これあげる、あげる、ごめんごめん。
くれるって。
はいはいはい、これあげる、これあげる。ありがとうございました。
ありがとうございましたって。
またね。みーちゃんまたね。
またねって。
またね。
うん。
バイバイ。またね。
うん。
バイバイ。
バイバイ。また明日会おうね。
時間分に。
初めて一人で車を運転した時、自由な大人になったような気がして嬉しかった。今の僕はドライブでみんなと分かち合える時間が嬉しい。大人になったのだろう。ヒロ。
สำหรับสุโก้ยเจแปนสัปดาห์หน้านะคะฮิโรซังจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ดีและทันสมัยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น และตู้ปลาขนาดยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่โอกินาวาติดตามชมกันได้วันเสาร์หน้าเวลา 9:30 น.ทางช่องวัน 31 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะそれではまた来週。
どうもこんにちは。おお。ああ、だって。 <laughs> นี่จ้ะโรไหมโรไหมかっこいい
うん。
<laughs> ผู้ใหญ่มาก กับจะรายการจบแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่บอกว่า โรนี่จังผู้กำกับかっこいい
ไอ้แก
はい、みーちゃん、いくよ、写真撮るよ。せーの。笑ってね。はい。はい。